พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี อีกครั้งนะ สำหรับเมื่อคืนนี้เป็นยังไงเนี่ยพี่น้อง <coughs> นะ เมื่อคืนนี้ ขออนุญาตนั่งเอา บ่เห็นจอนะพี่น้องเนาะ พามาตามแนวทางลาว ปู่578หลังแตก38เห็นบ่พี่น้องนี่38วันจันทร์เข้าหมดเลยนะวันจันทร์แตกเบิดเลยพี่น้องปู่578วันจันทร์แตกเบิด ผู้ใดที่ติดตามอยู่แนวทางลาว พัฒนาปู่578นะ เห็นบ่พี่น้อง เข้าเต็มเต็ม แล้วก็เมื่อคืนนี้ ของสัปดาห์นี้ได้พี่น้องเด้อพรุ่งนี้ก็จะวันศุกร์แล้วนะนี่วันจันทร์แตกเป็นแตกพี่น้องเห็นบ่วันจันทร์แตกเป็นแตก38แตก เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ถือว่าเขา แตกต่อ ผู้ใดมีโชคมีหมานเนี่ยบ่เมื่อคืนนี่นะ อันนี้ทางช่อง เห็นบ่นี่ เขาเต็มเต็มพี่น้องเมื่อคืนมันออกอีหยังเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนมันออก ออกตัวเก่า อันนี้มันออก138เนาะรอบนี้เนาะ รอบนี้ออก138เมื่อคืนนี้ออก831 831เมื่อคืนนี้ออก831ผลออก831ล่าง2ตัว88พี่น้อง88เขาใส่ผู้หาย78นี่ <coughs> เลขติดเห็นบ่พี่น้องละเลขติดกับเขา เลขติดปูเขาเนาะค่ะเนาะเลขติด เขาแล้วก็เลขนี่ ตัววิ่งก็เข้าแล้วก็นี่ที่สำคัญพี่น้องที่สำคัญแตกต่อเลยหลัง38แตก88จับคู่ปู่578ก็แตกอีกพี่น้องนี่มันดูนี่ นี่เต็มเต็มเลยนะคะเต็มเต็มเลย ผู้ใดที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะใครที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามนี่แหละพี่น้อง เห็นบ่ นะ แตกเต็มเต็มเลย88หลายท่านหลายคนก็เพิ่งจะติดตามโอ้แอดมินเจี๊ยบเสียดายหลายนะคะแต่ว่าปูก็ให้มาแค่4หาง เนาะค่ะเนาะ ปูให้มาแค่4คู่4หางนี่เห็นบ่ปูให้มา4คู่ มีสำนีพี่น้อง ออกตัวนี้ นะคะ แต่ผู้ใดที่ติดตามอยู่ก็คงจะเห็นอยู่พี่น้อง FC นะ สำหรับแนวทาง แนวทางลาวพัฒนา แนวทางวันที่ เป็นวันที่อันนี้13มื้อนี้14 15พี่น้องแนวทางวันศุกร์เป็นของวันศุกร์เด้อบัดนี้ปู่ให้มาแล้ว แอดมินลืมเดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์แป๊บนึงนะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เป็นแนวทางลาว พัฒนานะคะวันที่ 15มาแล้วปูให้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝากตอน FC ตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะ ปูส่งมาให้ก็เลยเอาทำคลิปด่วนปูว่าให้ลงด่วนเด้อสิ บ่เห็นเด้อสิพลาด เพื่อได้ร่วมบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะผู้ใดมีโชคมีหมานแน่บ่ นะคะอย่าลืมนะคะเด้อผู้ใดมีโชคมีหมานนำปูก็ได้เพิ่นกำลังเฮ็ดกุฏิอยู่ นะคะเอาสำหรับวันศุกร์นี่ปูให้มาแล้ว แอดมินเจี๊ยบก็เลยฟ้าวเฮ็ดคลิปลงให้เพราะว่า นี่ปูส่งมาให้แต่เช้าเลยนี่6 โมงกว่าๆพี่น้องได้มาแล้วนะคะฝากคนละไลค์คนละแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับ ทีมงานเนาะค่ะเนาะทีมงานทางช่องทางเพจ Facebook 99 บ่าวอีสานแล้วก็ เจี๊ยบ165 Channel นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พึ่งทำพี่น้องสำหรับ Facebook เนาะค่ะเนาะ ทาง พี่น้องแฟนเพจเฮาอ่ะขอบพระคุณหลายๆทุกๆการกดไลค์กดแชร์การกดติดตามมาแล้วนะคะแนวทางเรา ปู่578ได้พี่น้องเด้อ เขียนกัน อันนี้เป็น สี่หางคือเก่าพี่น้อง13 14 15นะคะวันพุธวันศุกร์นะพี่น้องเด้อขอ วันพุธที่15วันพุธที่15กันยายน66แตกต่อเลยเด้อพี่น้องเด้อนะแตกต่อเนื่องเลยนะคะ แตกต่อเนื่องเลย หลัง88แตกนะ38แตกก็ออก88นะ รุ่นวันศุกร์ทำกันพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว เอาคลิปนี้เป็นแนวทางลาวปู่578นะคะ พามาตาม มี4คู่เหมือนเดิม มาเดี๋ยวขออนุญาตเมืองไล่ปูก่อน จะเขียนผิด ของปูนี่จะ นี่ผมเขียนเลยพี่น้อง ตัววิ่ง กลับมา เอา ตัววิ่ง วิ่งลูดพี่น้อง ตัวแลนตัวแลน3 กับ 4เห็นไหมพี่น้อง3 กับ 4เห็นไหมฮะตัววิ่ง ตัวแลน3 กับ 4นะคะเด้อนะ3 กับ 4เห็นว่าจอย จับคู่นี่พี่น้อง จับคู่ เด่นหมดเลย นะเด่นหมดเลยทั้ง4ตัวแบบนี้พี่น้อง อย่าพลาดเด็ดขาดด้วยค่ะเนาะเดี๋ยวจะว่าโอ้แอดมินเจี๊ยบได้มา4หางหนึ่ง เดี๋ยวจะเสียดายเพราะว่าเห็นว่ามันเข้ามาต่อเนื่องแล้วนี่แต่ตั้งแต่วันจันทร์วันพุธ นะ เอาจับคู่ตัวใหญ่ๆเลย3 4ถือใจว่าพี่น้อง3 5 4 4 4 5นี่เป็นที่4ของปู4หาง4คู่อันตราย มาแล้วปู่578นะคะมาแล้วมาแล้วนะ เห็นไหมนะ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง3 4 3 5 4 4 4 5ของปูก็จะเป็นแบบนี้แหละเห็นบ่รอบที่แล้วนั่นรอบวันจันทร์นี่38 39 48 49หมู่บ้านที่ผ่านมาเมื่อคืนนี่78 79 88 89สำหรับวันศุกร์ที่สิฮอดนี่แนวทาง นะให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ตัวเลขมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุดให้พี่น้องเฮ้าแฟนเพจแฟนช่องพิจารณาเอา ใส่วิจารณญาณในการรับชมแต่ว่าแตก มาแล้ววันจันทร์ก็แตกวันพุธก็แตกนี่วันศุกร์พี่น้องมาแล้วใครรออยู่นะคะนี่เห็นบ่3 4 3 5 4 4 4 5นะคะ นี่แหละเล่า พัฒนาปู578เด้อพี่น้องเด้อ ว่าปูผมส่งมาใหายมาแบบด่วนๆเลยก็ต้องลงแบบด่วนๆพี่น้องเดี๋ยวสิว่าบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ให้มีโชคมีหมานให้เฮงๆปังๆให้เฮงๆรวยๆเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าถูกอกถูกใจนะคะ เห็นว่าพี่น้อง ใครจะไม่เห็นนะให้ดูทีละจอนี่ นะคะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะวันนี้ฝนไม่ตก ก็เลยถือโอกาสทำคลิปให้ FC แฟนช่องแฟนเพจผู้ที่เขามาติดตามนะให้มีโชคมีหมานำกัน นี่แหละพี่น้อง นะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามแล้วก็ รับชมรับฟังขอบพระคุณแนวทาง นะที่ ส่งให้ทางช่อง เพื่อมีโชคมีหมานำกันเพื่อมีโชคมีลาภเนาะค่ะเนาะอ่ะลงกันแบบเศร้าๆสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากตอน FC ตอนเศร้าๆหลัง เมื่อคืนนี้แตกเต็มๆเนาะค่ะเนาะสำหรับลาวปู่578 88พี่น้องเอาผู้ใดติดตามอยู่ก็ให้เฮงๆรวยๆด้วยค่ะเด้อนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ